โอ้ มาเลยจ้ามาเลยจ้ามาแล้วตุ๊กตาสุดสวยแซ่บเซ็กซี่สุดซ่าเลยจ้า
เที่ยงนี้กินอะไรกันดีอ่ะพี่เจ้าโอ
กินอาหารตามสั่งเจ้านั้นไหม
อืมก็ได้นะแต่ฉันหมั่นไส้ป้าแกว่ะป้าแกเขามีแฟนเด็กมากอ่ะ
แต่เขาบอกว่าแฟนป้ามีของดีแหละ
เฮ้ยจริงเหรองั้นเราไปกินร้านอาหารตามสั่งคนหล่อเถอะ
มาเลยจ้ามากินร้านอาหารตามสั่งคุณแม่ตุ๊กตาเลยจ้ะสวยแซ่บเซ็กซี่รับรองแซ่บถูกใจทุกคนเลยจ้า
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
อุ๊ยหล่อจังเอาไข่ค่ะสุดหล่อไม่เกรียมนะคะอ๋อแล้วก็ไม่ผัดไม่เทียมด้วยค่ะ
อ๋อได้ครับ
ส่วนฉันเอาผัดคะน้าผัดแต่ก้านเพราะว่าชอบก้าน
ได้ครับ
นี่ให้มันน้อยๆหน่อยนะสั่งอะไรของพวกเธอเนี่ยฮะ
ก็อาหารตามสั่งไงป้าจะให้สั่งอะไรอ่ะ
เฮ้ยเรียกป้าด้วยอ่ะเฮ้ย งั้นพวกเธอรอตรงนี้แหละนะ ไปเน็ต เด็กพวกนี้นี่ ควรฟุดดีนักนะได้ จัดให้เน็ต จัดของ
ได้ครับ
ชอบแดกนักใช่ไหมก้านคะน้าเนี่ยเอาแต่ก้านไปแล้วกันมึง อาหารตามสั่งมาแล้วจ้ะไข่ไม่เกรียมไม่ผัดและก็ไม่เทียมด้วย
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยป้า
แล้วดูของฉันสิผัดอะไรมาเนี่ยมาเป็นต้นเลยอะ
ก็อาหารตามสั่งเลยจ้ะ ไป
นี่จีนมันหยามแกมากเกินไปแล้วนะแกอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ป้าแกเปิดสการ์ดแบบเนี้ยฉันจะจัดให้ป้าคะ
เอาอะไรอีกเน็ตไปดูสิ
อ๋อครับ
แดกเรื่องเยอะ
ลูกค้ารับอะไรดีครับ
เอากะเพราไก่สิบชั้นค่ะ
กะเพราไก่สิบชั้นเอ่อมันไม่มีหรอกนะคุณ
ก็อาหารตามสั่งไงคะ
อ่า
ทำไมอ่ะทำไม่ได้เหรอ
นี่กะเพราอะไรของแกสิบชั้นเนี่ยฮะ
ก็ถ้าป้าทำไม่ได้เนี่ยป้าก็ไม่ต้องมาเปิดร้านตามสั่งนะจ๊ะ
ไก่สิบชั้นใช่ไหมได้ รอแป๊บนึงนะ กูจัดให้ สิบชั้นไปเน็ต
โอ้โหเดี๋ยวจะพูดอะไรไปหา
ใช่ สั่งอะไรไม่สั่ง สั่งกะเพราไก่สิบชั้น
แล้วเธอจะทำยังไงอะ
จัดมา ได้แล้ว กะเพราไก่สิบชั้น
สิบชั้นไม่ขาดไม่เกินนะครับ
นี่ป้ากวนฉันเล่นเหรอ
ใช่ป้ากวนเพื่อนหนูเหรอถ้าเป็นแบบเนี้ยพวกเราไม่จ่ายตังค์นะ
อ้าวจะไม่จ่ายได้ยังไงครับนี่มันอาหารตามสั่งนะ
ใช่ อันนี้ก็คืออาหารตามสั่งไงล่ะกะเพราไก่สิบชั้นไม่จ่ายไม่ได้นะ พวกเปรต
เอาเถอะฉันไม่เถียงป้าแล้วนี่เงินเสียเวลา
ลูกค้าคือพระเจ้านะป้าจำไว้ จีนแกได้รูปไหมอ่ะ
ได้แล้วอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าร้านป้าเขาเนี่ยไม่ได้ถูกสุขาอนามัยจริงๆไปทำงานกันเถอะไป
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ